ข้อนี้เนี่ยใน choice มีคำว่า sure แล้วก็ comply รูปต่างๆกันนะครับเฉลยเร็วๆก่อนนะ ตอบเป็นข้อแมวเหมียว C cat นะครับ มาดูทีละ choice เลยว่าผิดหรือถูกยังไง เริ่มจากข้อ A ก่อนฮะคำว่า sure KruBird ถามนิดนึงว่ามันเป็น verb หรือ adjective ฮะ sure เป็น verb หรือ adjective เป็น adjective ส่วน comply เนี่ยเป็น verb นะ มันจะแปลว่าปฏิบัติตามฮะ comply ปฏิบัติตาม comply ปฏิบัติตาม ทีเนี้ย adjective สามารถตามด้วย verb เพียวๆ verb ไม่ผันได้ปะปกติไม่ได้นะ ดังนั้นอันเนี้ยผิดหนึ่งดอกละ มาดูดอกที่สองนะครับ ก็คือ sure เป็น adjective ส่วนใหญ่มันจะอยู่หน้าคำนามหรือไม่ก็หลัง verb to be อ่ะ sure มักจะอยู่หลัง verb to be อยู่แล้ว สมมุติเราบอกว่า I am sure that this is the right decision ฉันมั่นใจนะว่าเนี่ยเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องที่มาเรียนกับ KruBird นะ เห็นไหม sure เป็น adjective จะอยู่หลัง verb to be แบบนี้เลย แต่ว่าในข้อ A อ่ะไม่มี verb to be เลย ยังไง A n ก็ผิดนะครับ มาดูข้อ B boy ฮะ B boy เป็น be sure อ่ะดีขึ้นหน่อย คือเติม verb to be ให้คำว่า sure เรียบร้อยเลย แต่ก็ยังผิดอยู่ดี ผิดที่ว่า comply มันเป็น verb pure หรือ verb ไม่ผันนะ verb ไม่ผันจะไม่ตามหลัง sure แบบนี้นะ สมมตินะ ถ้าเกิดเราจะยืนยันเลย ว่าจะใช้เป็น be sure แน่ ๆ ต้องเติม to หน้า comply ฮะ จะพอไหว แต่อาจจะไม่แนะนำเท่าไหร่ เพราะดูเป็นประโยคที่แปลก ๆ หน่อย จะได้แบบนี้ครับว่า The manufacturing plant underwent a thorough inspection to be sure to comply with safety regulations. โรงงานที่ผลิตสินค้าข้าวของต่างๆ เนี่ย ได้ผ่านกระบวนการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วน เพื่อที่จะมั่นใจนะว่ามันจะปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัย อาจจะฟังดูแปลกเล็กๆนิดนึง แต่ว่าก็ไม่ถึงกับผิด grammar แบบบรรลัยนะ จะพอไหวเฉยๆ แต่ว่าในข้อ B boy เนี่ยยังไงยังไงก็ไม่มี to อยู่ดี จึงผิดแน่นอน ถัดไปเป็นข้อ C ครับ ข้อ C เป็น ensure compliance ensure เป็น verb นะ ส่วน compliance เป็นคำนาม คำนามอยู่หลัง verb ได้ปะได้ เพราะ verb ก็มี object ไง compliance ก็เปรียบเสมือนเป็น object ของคำว่า ensure compliance มันจะแปลว่าการปฏิบัติตามฮะ compliance การปฏิบัติตาม อย่างนี้เขาบอกว่า โรงงานที่ผลิตสินค้าเนี่ยได้ผ่านการตรวจสอบอย่างละเอียดถี่ถ้วนเลย เพื่อที่จะมั่นใจนะว่า โรงงานเนี้ยปฏิบัติตาม มีการปฏิบัติตามกฎระเบียบข้อบังคับ ด้านการรักษาความปลอดภัย ถูกต้องแล้วตอบเป็นข้อ C cat นะครับ ข้อ D dog มีคำว่า be ensure เพิ่ม be มา อันนี้ผิด เพราะว่าปกติหลัง verb to be จะไม่เป็น verb pure หรือ verb ไม่ผันแบบนี้ ถ้าเกิดจะมี verb to be อ่ะก็ต้องเขียนเป็นพวก continuous เป็น be wing be ensuring แบบนี้แต่ถ้าเกิดใช้เป็น be ensuring ก็แปลกๆอยู่ดี มันจะแปลว่ากำลังกำลังทำให้มั่นใจว่าการปฏิบัติตามเนี่ยเป็นไปตามกฎข้อบังคับอะไรเงี้ยมันฟังดูแปลก มันไม่จำเป็นต้องใช้ con ใช้เป็น ensure compliance แบบนี้ถูกต้องที่สุดแล้วนะครับ พอได้ไหมเอ่ย